น้องไม่กล้ามอง พี่เอกเอ็มวียินดีด้วยยินดีด้วยนะครับ พี่ไม่กล้า น้องกลัว น้องเขากลัวคนนี้ น้องเขากลัวคนนี้ น้องกลัว น้องกลัวน้องกลัวน้องกลัวพี่เมย์ ผีไฟในร้านคลาสสิกมาก แกล้งน้องน้องกลัว เอาทำไมซูมเอาไม่ได้ ทำไมไปแกล้งน้องล่ะ ทำไมไปแกล้ง ทำไมไปแกล้งน้อง น้องกลัวเลยเห็นไหม ให้ดูหน้าให้ดูหน้าคนกลัว เขาหลบหลบแล้วหลบแล้วเด็กน้อยกลัวเด็กน้อยกลัว นี่บรรยากาศหน้าร้านนะครับทุกคน เขาก็ถ่ายรูปกันอยู่ บรรยากาศสนุกสนาน มีคนอยากเล่นกับเรา มีคนอยากเล่นกับเรา ฮะ น้องร้องแล้ว ไม่ร้อง มีคนอยากเล่นกับเรา จ้าเอ๋ คนนี้น่ารักคนนี้ไม่กลัว คนนี้เขาไม่กลัว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว คนนี้น่ารักจังเลยอ่ะไม่กลัวเลยสวัสดีหน่อยค่ะ ลูกเพื่อนไรไห่กลัวไหม ไม่กลัวเนาะน่ารักเนาะดูดูคนคนนึงเขากลัวคนข้างหลังเขากลัว กลัวไหม กลัวไหม กลัวแล้วอ่ะเริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้ว เริ่มกลัวแล้ว อ่ะเพิ่งเพิ่ง เพิ่งรู้สึกตัวว่าจะต้อง เพิ่งรู้สึกตัวว่าจะต้องกลัวโอ๊ยร้องแล้วว่า พี่ขอโทษ ไม่ร้อง เมื่อกี้ไม่กลัวดิอ้าวร้องแล้วร้องเฉยเลย ร้องเฉย เอา ตอนแรกไม่กลัว ตอนแรกไม่กลัวแล้วพอพี่เอกบอกกลัวไหม กลัวไหม กลัวเฉย <laughs> ก็ตอนแรกไม่กลัวก็ชอบแกล้งเด็กอ่ะ ตอนแรกไม่กลัวไง ชอบแกล้งชอบแกล้ง ก็แบบทำตาโตเลยกลัวไหม แกล้งเด็กใช่ชอบแกล้งเด็ก น้องกลัวตาผี ไม่เห็นน่ากลัวเลย ตาน่ากลัว อย่าว่าแต่เด็กพี่ก็กลัว เดี๋ยวน้องฝันร้ายตอนแรกน้องก็ไม่กลัวนะเอ้าน้องแอบมองอยู่เลยอ่ะ น้องแอบมองน้องไม่ให้ไปเสิร์ฟ น้องโตนู้นอ่ะ กลัว มองมาอยู่นะเด็กน้อยมองมานะ พี่เอกนอนกี่โมงพี่เอกไม่ได้นอนมาสามคืนแล้วครับตาก็เลยแบบเนี้ย เอาขนมให้น้องสิคะอืมเอาขนมให้น้องน้องก็กลัว ปกติตาโตอยู่แล้วใส่แบบน่ากลัวไปอีก คนอื่นใส่ไม่น่ากลัวเท่าผมนะเพราะว่าตาเขาไม่โตผมใส่นี่แบบน่ากลัวเลยน่ากลัวเฉยเลยกลัวเฉยเลย โอ๊ยโอ๊ย เห็นตาแล้วอยากกินขนมเยลลี่ ขนาดจามยังเท่เลยอ่ะดูอ้อมอ้อมดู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  ในกล้องเท่เลยขนาดจามนะ อ๋อ เดี๋ยวเป็นหวัดนะ น้องเมย์ไม่น่ากลัวเลยน้องเมย์ตาไม่น่ากลัวตาเล็ก โอ้ยทุกคนสี่ทุ่มแล้วภูมิแพ้ถามหา เมื่อยแทนน้องเอกภูมิแพ้ถามหาแล้ว เอาลืมไมค์ลืมไมค์เมื่อกี้จามก็เลยเอาไมค์ออก ไม่ค่อยเลยบอกว่าจามอย่างเท่เออจามอย่างเท่ ทำไมไม่ใส่แมส อันนี้ เราแต่งผีเราเป็นผีเราไม่เป็นเราไม่เป็นโควิด ปกติอยู่ร้านก็ไม่ได้ใส่แมสเลยครับก็ถอดหน้ากากเดินตลอด จามอย่างเท่ว่าสันอืมใช่ ถ้าจามนี่แบบ เนี้ยว้าว ต้องไปถ่ายรูปถ่ายรูปทำท่านี้แหละ ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาHalloweenมาให้ดูอีก ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ ฝันดีครับ